คลิปนี้มีคำหยาบน้องๆหนูๆไม่ควรลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และก็ดูคลิปกันให้สนุกนะ Hi สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราก็จะกลับมาเล่นเกม Identity V กันอีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวสกิน Isabella ของมาดามเรดกันนะเธอ ก็เป็นสกินของที่ collab กับ The Promised Neverland นะ ซึ่งเป็นสกินทองที่มารอบแรกนะ ซึ่งที่มันกลับมารอบ2เนี่ยก็สามารถสุ่มได้ต่อนะ ใครที่ยังไม่ได้เนี่ยเราแบบอยากได้ก็แบบลุ้นดวงแล้วก็เติมซื้อได้นะแล้วก็จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวก็ไปดูกันในเกมกันเลย เราแบบ เราเจอห้องแล้วเลิศ มาดูกันว่าตอนนี้เราจะเจอเซอร์เป็นใครบ้าง โอ้ แล้วทำไมฉันต้องได้ด่านใหญ่ด้วยเนี่ยด่านใช้หน้าเท้าเลยนะไล่ยากนะเอาตรง โอ้ยแย่นะเนี่ยแย่ แอบแย่อยู่เหมือนกันแต่ก็ ไม่เป็นไรแบบเรามีกระจกเนาะก็น่าจะแบบสามารถเสก ฟัดได้อยู่ ซึ่ง skill เขาเรียกว่า skill เสริมนะเราเอาเป็น blink ไปเนาะเพราะว่าฉันถนัด blink ที่สุดละ โอเคเรามาอยู่กันในเกมแล้วด่านก็เป็นด่านไชน่าทาวน์นะมาดูกันว่ารอบนี้เราจะล่าแบบเซอร์ได้กี่ตัวเนาะ จังหวะนี้วิ่งมาแถวนี้อ้าวหูขึ้นแล้วเลิศมากอ้าวมีคนทำอะไรช็อตอยู่ตรงนั้นน่ะฉันเห็นนะ เดินอ้อมมาหนึ่งกลุ่ม อุ้ยนั่นไงเจอคนแล้วอุ้ยอยู่กับสองคนเลิศมากเราเอานางจิตรกรเลยนะพังไม้ก่อนโอเค เราต้องพังไม้ก่อนเดี๋ยวนางมาจูวนแถวนี้ไม่เอาเอ้ยคาวบอยไม่ไปไหนวะเอาคาวบอยก่อนก็ได้มะ มานี่เสกกระจกดักเลยโอ้โหเสกผิด <laughs> เสกผิดแบบนี้ก็ไม่ได้สิ โอเคโอ้ยตีไม่โดน จังหวะนี้ยังไงเอ่ยเอานางไปมานู่นแล้วนางนี่เร็วเหรอเร็วเหรอ เร็วก็โดนตีได้เด้อ รีบพังไม้แล้วก็รีบไล่ต่อเลยนางคาวบอยฉี่ไปไกลแล้วตรง นางฉี่ไปไกลแล้วโอ้โหไปนู่นเลยอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆตามไปก็ได้นะ เดี๋ยวกระจกมาแล้วโอเค นางข้ามหน้าต่างนะเสกไป เอากระจกวิ่งคู่ขนานกับนางเลยนางนี่ใช้แส้หวานใส่อันนี้ เรามีบลิงอยู่ทุกคนใจเย็นๆ เราว่าเราใช้ตรงหน้านี้เลยน่าจะได้บิ๊ก บิ๊กติด โอ้โหอะไรกันคะเนี่ยอุตส่าห์บอกคนอื่นว่าแบบ ฉันถนัดบลิงสุดท้ายบลิงติด <laughs> ไม่ได้เลยโอ้ยจังหวะนี้นะครับบอกโอ้ย โดนพับไม้ไปอีกตังนี่ โอ้โหทุกคนฉันโดนคาวบอยเล่นงานละเอาไงดีเนี่ย จังหวะนี้เสกกระจกนี่จะเข้าด้านในเหรอไม่รอดไม่รอดจ้า บอกเลยกระจกระยะไกลแบบนี้หม่าม้าถนัดมาสิมีเก้าอี้อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะเดี๋ยว จับวางเลย นางจะได้ตายเร็วๆตอนนี้เครื่องเหลืออยู่4เครื่องกับคนนั่งอีก1คน ก็ได้อยู่ได้อยู่มีโอกาสชนะอยู่ แต่แบบหวังว่าเราจะไม่พลาดเยอะนะจังหวะนี้เห็นนางจิตรกรกำลังปั่นเสร็จอยู่ไกลๆมีคนปั่นเสร็จใกล้ตรงนี้ด้วยนางน้ำหอมไม่รอดจ้าโอ้ยตีไม่โดนนางนี่มี sense มาค่ะหมามาก็มี sense เนาะ skill ปลดล็อก sense กระจกโอ้เอ้านักจิตวิทยาเธอมาช่วยเมื่อไหร่อ่ะโอ้ย โอ้ my god ทุกคนเขามาอะไรกันที่นี่กันเนี่ยแล้วเมื่อกี้นักจิตวิทยามาช่วยเมื่อไหร่ก่อนฉันไม่เห็นเลยอ่ะ <laughs> นางมาแบบองค์กรชุดดำอ่ะแกเข้าใจป่ะนางจิตวิทยามาแบบองค์กรชุดดำเงียบๆอะไรเงี้ย แล้ว ยังไงเอ่ยเสกกระจกไปอยู่นั่นไงตีเอาไม่โดนอีก เอายังไม่โดนยังไม่โดน ยังไงเอ่ยโอ้โหวันนี้หมามาไม่ค่อยแม่นนะจ๊ะ หมามาแบบไม่ได้มาตะลุยนานเอาโอ้ โดนเลิศมากนางจิตรกรเสียรูปฟรี1อันถือว่าเลิศ มาค่ะเฟส2แล้วนะคะบอยบอกเลยว่าตานี้หล่อนไม่รอดแน่ๆแล้วยังไงเก้าอี้อยู่ไกลมากฉันกระวนกระวายเดี๋ยวเอาไปไว้ด้านหน้าละกันมาดูกันว่ามันจะหลุดทันไหมนะแล้วน้ำหอมนี่มาขวางลายฉันทำไมเนี่ยอยากโดนตีหรือไงฮะ โอเคโดจับวาง1ตัว เลิศแล้วน้ำหอมวิ่งมาจะช่วยนางนี่ standby ช่วยหรอ standby ช่วยหรอตี โดนเอานางนี่กลับมานางช่วยเสร็จแล้วอะ โดนรอบนี้คาวบอยตายแล้ว สวัสดีเขาต้องรีบหาเลยนะไม่งั้นฉันอาจจะทำเซอร์หายก็ได้ แล้วยังไง นางหายไปไหนอะ เอาแกนางหายไปไหน ฉันทำเซอร์หายอีกแล้วหรอ อันนี้ใครเอ้า ตอนนี้นางนักจิตวิทยาเอ้า แล้วคาวบอยไปไหนอะ โอเคทุกคนเราเล่น hunter เราต้องตั้งสติละ คือเขาน่าจะลงใกล้ๆนี้แหละเดี๋ยวเราลองเสกกระจกกับที่เดิมดู สลับอยู่ตรงนั้นไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอ๊ยนางนี่วางรูปอะ หัวฉันเริ่มอุ่นๆแล้วนะเอาตรง โอ้ยฉันจะบินเข้าไปเลยอ๋ออ้าวบิงติดโอ้ยฉันบิงติดตรงเนี้ยมันโอ้ยน้ำหอมโอ้ยฉันหมั่นไส้เธอจริงๆเลย ขวางลายฉันจริงนางนี่โอ้โห support กันเก่งมากเข้าเหลือ2เครื่อง จะไปไหน โอ้ยไปตีโดนนางจิตาเอ้ยไม่ใช่นางจิตาสิไปตีโดนคาวบอยอีกโอ้โหอะไรกันคะเนี่ย มา โอ้ยรำคาญซะจริง <laughs> วันนี้นางคาวบอยจะตายไหมก่อน อุ้ยนางไปนู่นแล้วว่ะ นางกลับมาที่เดิมเหรอ โอ้โห สถานที่ฉัน blink ติด อ้าวใบไม้ด้านหน้าฉันน่าจะฆ่าได้สบายสบายเลยนะ เอาตรง อ้าวจะยังไง มา ทางตันของแกแล้ว ไม่รอดนะคะบอย บอกเลยว่าไม่รอดจ้า เครื่องเหลือเครื่องเดียวเองแก เครื่องน่าจะจุดเลยไหมอ่ะ ฉันว่าเครื่องน่าจะใกล้เตรียมสุดๆแล้วนะ ไม่งั้นก็แบบพร้อมจุดเลยแหละ โอเค วางเลยจ้า เอานั่นไงนางจุดเครื่องเลย ตรงไหน ด้านหน้ามีจิตรกร แล้วก็น้ำหอม โอเค ฉันเลือกน้ำหอม มาจ้าอีนาง วิ่งแบบนี้ไม่รอดจ้าทางตรงโล่งๆแบบนี้กระจกแมรี่มัน ยังไงก็ไม่รอดอะบอกเลยอะแบบมันหนีจากกระจกแมรี่ไม่ได้จริงๆทางตรงแล้วก็แบบไม่มีสิ่งกีดขวางอย่างเงี้ยคือมันแบบเลิศสำหรับแมรี่มากๆเลย จังหวะนี้วางแล้ว perk หูยังขึ้นอยู่ แล้วยังไงแปลว่าต้องมีเซอร์อยู่แถวนี้แน่ฉันว่าจิตรกรแน่นอนจิตรกรเขาวิ่งอยู่แถวเนี้ย ฉันไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ไหนเดี๋ยวลองเสกกระจกมั่วๆไปทางไหนดีทางประตูไม่ทางตรงนี้ดีกว่าฉันว่านางจิตรกรน่าจะไปไม่ทันโอเคสลับกระจกอ้าวอยู่ตรงนั้นเหรออยู่ตรงนั้นเหรอ นางจิตรกรวางรูปอะไรนะ support เพื่อนเก่งตั้งแต่ต้นเกมเป็นไง ตายเองเลยไหมล่ะ มา นั่งเก้าอี้ตัวนี้เลยตัวเนี้ยที่คาวอยนั่งตัวแรกใช่ปะใช่แหละ แล้วนะจิตวิทยาออกไปแล้วแล้วเราก็ชนะแบบงงๆวู้ สมคำน้ำลือจริงๆว่าฉันเล่นแมรี่โหด <laughs> หรือเปล่าหรือว่าเซอร์เขาพลาดเอง โอ้ย ก็เป็นไงบ้างเธอกับการเล่น Isabella ของฉัน <laughs> ก็ตัวนี้เป็นตัวที่ฉันค่อนข้างที่จะช่ำเลยนะแต่แบบตามเมื่อกี้ของเราก็แบบเกือบแพ้เนาะแต่ก็ยังแบบพลิกเสมอมาได้นะเพราะว่าเซอร์เขา ไม่ยอมไปออกประตูนะก็ไม่รู้กับงงกับเขาเหมือนกันแต่แบบแล้วก็คว้าชัยชนะมาได้บอกเลยว่าตัวนี้ฉันไม่เอิ่มไม่เอาเหมือนตัวก่อนหน้านี้นะจ๊ะฉันแบบเล่นเป็น main เลยแหละ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่วยด้วยนะเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย